สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ T B Bacillus Healthcare A I System Design and Development About Us เนื่องจากในปัจจุบันการคัดกรองเชื้อวัณโรคจากไมโครสโคปจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจำนวนมากในการคัดกรองเชื้อวัณโรค เราจึงสร้าง เอ ไอ เพื่อที่จะเข้ามาช่วยคัดกรองเชื้อวัณโรคจากไมโครสโคป และคัดกรองระดับความเสี่ยงของผู้ป่วยเพื่อนำเข้าสู่การรักษาต่อไป Architecture of T B Bacillus Architecture ของระบบในฝ่ายของ User จะทำการ Input Picture เข้ามาและระบบจะ Import Image เพื่อนำไป Detect ว่าเป็นวัณโรคหรือไม่ และในฝ่ายของ Developer จะทำการ Train Model ด้วยการ Train Dataset จาก Label ที่ได้จาก RoboFlow ด้วย YOLO ไฟว์ Python Test Demo ในหน้านี้จะเป็นรูปภาพที่เรานำ Image เข้าไป train ใน RoboFlow ต่อไปจะเป็นการบอกถึงจำนวน Dataset ที่ใช้ train และใช้ test ระบบ ถัดไปจะเป็นการทำ Import จากตัว Royal ไฟว์ Python ด้วยการดาวน์โหลด zip จาก RoboFlow
ในหน้านี้นะคะจะเป็นการอธิบายการทำงานของระบบค่ะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นการเชื่อมต่อตัวของ Colab เข้ากับตัวของ Google Drive นะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลที่เราอัปโหลดจากตัวของ RoboFlow นะคะ เข้ามาใช้ค่ะ ในส่วนที่สองนะคะจะเป็นการติดตั้งตัวของ Royal วี ห้า นะคะ เข้ามาใช้นั่นเองค่ะ ส่วนที่สามนะคะจะเป็นตัวของการ import torch นะคะ i Python แล้วก็ image ค่ะ ที่จำเป็นต่อการ train นะคะ ตัว Dataset ของเราเข้ามานั่นเองค่ะ ในส่วนต่อมานะคะจะเป็นการทดสอบการตรวจจับตัวของภาพนะคะ ในตัวของ Royal วี ห้า นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการ install แล้วก็การ login ตัวของ Weight and Bias ค่ะ ที่จะเป็นตัวของ Dashboard ที่ใช้ในการเก็บผลลัพธ์ของการ train ค่ะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นการ train ค่ะ ซึ่งในการ train ของเราเนี่ยค่ะ เราจะทำการกำหนดขนาดรูปแล้วก็จำนวนของการ train ทั้งหมด หนึ่งร้อย รอบนะคะ ณ ที่นี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเก็บไว้ในตัวของ Weight and Bias ตามลิงก์ข้างล่างนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการ test ค่ะ ณ ที่นี้เราก็จะทำการ test ทั้งหมด ห้า รูปนะคะ เราก็ทำการเก็บไว้ในตัวของ Run Detect x exp สอง นั่นเองค่ะ
มานะคะจะเป็นส่วนของ code review ค่ะ โค้ดในส่วนแรกนะคะจะใช้ในการ install ตัวของ Royal วี ห้า ค่ะ ที่ได้จากตัว GitHub เข้ามานั่นเองค่ะ ในและโค้ดในส่วนต่อมานะคะจะเป็นโค้ดที่ใช้ในการ import torch นะคะ IPython แล้วก็ image ค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่จำเป็นต่อการ train ตัวของ Data ของเรานั่นเองค่ะ โค้ดในหน้านี้นะคะ จะเป็นการทดลองการตรวจจับภาพนะคะ ในตัวของ Royal วี ห้า ค่ะ โค้ดในหน้านี้นะคะจะเป็นการ install แล้วก็การ login ของตัวของ Weight and Bias ค่ะ ซึ่ง Weight and Bias เนี่ยจะเป็นตัวของ dashboard ที่จะใช้ในการเก็บข้อมูลของตัวข้อมูลของการ train ของเรานั่นเองค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นโค้ดของการ train ค่ะ ซึ่งโค้ดของการ train ของเราเนี่ยเราจะกำหนดตัวของ image ของเรานะคะ ที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบคูณหกร้อยสี่สิบ แล้วก็รอบในการ train ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย รอบนั่นเองค่ะ แล้วโค้ดในส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นโค้ดลิงก์นั่นเองค่ะ ที่เป็นโค้ดลิงก์ของตัว dashboard ของตัว Weight and Bias ค่ะ ที่ใช้เก็บข้อมูลที่เราได้ทำการ train มาแล้วเนี่ยไว้ในนั้นนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะ train นะคะ เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะคะ ในตัวของ Data ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในตัวของ Royal วี ห้า ค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราจะตั้งชื่อว่า train จุด yaml ค่ะ ซึ่งในบรรทัดแรกและบรรทัดที่สองเนี่ยจะเป็นการ copy path นะคะ จากตัวของข้อมูลของเรานั่นเอง หรือตัวของ Data Set ของเรานั่นเองในที่ใช้ในการ train นะคะ และบรรทัดที่ สี่ ห้า หก เนี่ย จะเป็นการกำหนดตัวของ Object ค่ะ ที่เราทำการ label มาจากตัวของ RoboFlow นั่นเองค่ะ ส่วนในหน้านี้ค่ะ เราจะทำการกำหนด เอ็น ซี ค่ะ ซึ่งการกำหนด เอ็น ซี เนี่ย จะกำหนดจากตัวของ Object ที่เราได้ทำการ label ไว้ค่ะ ว่าเรากำหนด Object ไว้กี่ตัว ซึ่งจะเชื่อมกับในหน้าที่แล้วค่ะ ที่เรากำหนด Object ไว้แค่หนึ่งตัวทำให้ในหน้านี้นะคะ เราก็จะกำหนด เอ็น ที เท่ากับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นตัวของ demo ค่ะ ที่จะเป็นตัวของ demo ของการ train นั่นเองค่ะ ว่าเมื่อเรา train จำนวน หนึ่งร้อย ครั้งแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเองค่ะ หน้าต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลหรือผลลัพธ์นะคะที่ทำการเก็บไว้ใน dashboard dashboard ของตัวของ Weight and Bias นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เราได้ทำการ train ไว้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ หน้านี้ก็เช่นกันค่ะ ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เราได้ train มาแล้วค่ะ และโค้ดในส่วนต่อมานะคะ จะเป็นโค้ดในการ test ค่ะ ซึ่งรอบนี้นะคะเราจะทำการ test ทั้งหมดแค่ข้อมูลทั้งหมดแค่ ห้า image หรือว่า ห้า รูปนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนเราจะ test เราก็ทำเช่นเดียวกับการ train เลยค่ะ ก็คือการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ค่ะ โดยณที่นี้นะคะเราจะสร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า test ค่ะ เราจะนำ image ที่เราต้องการที่จะ test นะคะใส่ลงไปในนั้น แล้วก็หลังจากก่อนที่เราจะ test นะเราก็จะทำการ copy ผ่านจากตัวของที่เรา train ไว้แล้วเนี่ย มาวางไว้ที่ตัวของ weight นั่นเองค่ะ และในหน้านี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของการ test ค่ะ ว่าผลลัพธ์ในการที่เรา test เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
Language and Tool ภาษาและ tool ที่ใช้ จะมี Colab Roboflow ภาษา Python และ YOLO ไฟว์ ค่ะ ในส่วนหน้านี้จะเป็น Reference ของกลุ่มพวกเราค่ะ กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณค่ะ